ต้องบอกว่าคิมสนใจใน เรื่องของ การใช้งานศิลปะ ให้เป็น ตัวกระตุ้นอะไรสักอย่างเป็นตัวสื่อสารเป็น vehicle อย่างหนึ่งที่จะนำพา message หรืออะไรสักอย่างที่จะนำออกไป ในวันนี้ก็ จะมาคุย เรื่องของ process ที่มันเกิดขึ้น ระหว่างงานศิลปะ ศิลปินแล้วก็ผู้ชม คือ ถ้าใครเหมือนแบบไม่ได้ติดตามงานศิลปะอาจจะมองว่าทำไมทำไมต้องทำไมต้องพูดถึงทำไมต้องใช้ศิลปะเพื่อมาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วเราก็ถ้ามองมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่ามันศิลปะนั้นโดนใช้เป็น สื่ออย่างหนึ่งในหลายๆแบบแค่คิดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ก็ใช่เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้ที่คุณนักรบ ได้ present ไปเป็นต้นนะคะวิธีการทำงานของศิลปินว่าทำไมเขาต้องจับเรื่องนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่า ก็แค่คิดว่ามันเป็นอย่างที่อาจารย์กัญญาพูดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับตัวเขาเองก็เลยนำมาใช้ ผลิตงานนำมาเป็นหนึ่งใน practice ของตัวเอง ทีนี้ก็เลยวันนี้มีประมาณสาม หัวข้อขอใช้คำว่าสามหัวข้อด้วยกันนะคะที่จะมาเสนอ เพื่อเป็นเรียกว่าเป็นการ มาดูกันว่า ศิลปะทำหน้าที่ได้อย่างไร คืออย่างแรกเลยเนี่ย งานศิลปะมันเป็นการสร้าง emotional appeal อะไรคือ emotional appeal คือเป็นการสร้างแรงจูงใจเป็นการกระตุ้น ความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวเรา มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีแค่ emotional อาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึก emotional แต่เสร็จแล้วมันก็กลายเป็นเรื่อง physical มันเป็นการ react กับร่างกายของเราเหมือนเวลาที่เอ่อเมื่อกี้ที่คุณฝนพูดว่าเราไปดูงานอะไรเรารู้สึก โดนเราความรู้สึกเราปะทะ กับงานชิ้นนั้นคืออาจจะแบบขนลุก อาจจะน้ำตาคลออาจจะทำให้แบบต้องเดินออกไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ คือ ต้องมองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนดูเนี่ยมีปฏิกิริยากับงานแบบนี้ทั้ง emotional แล้วก็ physical เหมือนคุณโอลาเฟอร์ที่เขาพูดถึงงานตัวเองว่ามันไม่ใช่เอ่อเรียกว่าความรู้สึกผิดนะหรือ guilt guilt ที่เรามีในความเป็นมนุษย์ของเรา มันไม่ใช่ความรู้สึกผิดหรือมันไม่ใช่ว่าพอเอา Data มาให้เห็นเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมาให้เห็นกับตาเนี่ยเป็นเป็นกราฟอะไรแบบ ตรงตามวิทยาศาสตร์หมดสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นการผลักดันให้คนนั้นไปเปลี่ยน วิธีการใช้ชีวิตหรือเปลี่ยนความคิดได้จริงๆแล้วมันคือ emotional และ physical pull ก็คืออะไรที่มันทำให้เราอะ เรียกว่าเกิด ความรู้สึกอย่างหนึ่ง ก็เหมือนกับงานของคุณโอลเฟอร์งานชิ้นนี้นะคะเขา ได้นำ น้ำแข็ง จาก เรียกว่าจากธารน้ำแข็ง glacial ice จากประเทศกรีนแลนด์ เรียกว่าขนออกมายกมาจากลำธารแล้วก็เอาไปวางที่ ตรงเหมือนเป็น เหมือนเป็นลานคนเมืองของเมืองโคเปนเฮเกนเป็น City Hall อันนี้เขาทำงานร่วมกับเป็น geologist นะคะท่านหนึ่งชื่อคุณมินิก โรซิงนะคะ โอลิเฟอร์เนี่ยคุณโอลิเฟอร์หยิบก้อนน้ำแข็งมาสิบสองก้อน แล้วมาเรียงกันให้เหมือนเป็นนาฬิกา แล้วก็ปล่อยให้เขาละลายไปเรื่อยๆคือ อันเนี้ย มันเป็นงานที่เราต้อง ดูงานนี้พร้อมร่างกายดูงานนี้พร้อมความรู้สึก ที่จะเห็นมันละลายไปกับตาแน่นอนศิลปินก็พยายามที่จะมีส่วนหนึ่งกับ เรียกว่าการสร้าง awareness ของเรื่อง climate change นะคะงานนี้ก็เรียกว่าเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีประชุม เรื่อง climate change ขององค์กร ยู เอ็น ด้วยนะคะ อันนี้ทำครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ได้ไปจัดใหม่ อีกหลายที่พอสมควรอย่างเช่น Tate Modern ในปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ และอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นของเอ่อ เอ่อคุณ ขายขั้ว เขียงนะคะเป็นศิลปินจีนงานนี้เป็นหนึ่งในชิ้นจากซีรีส์ที่ชื่อว่า The Ninth Wave นี้ก็ในปีเดียวกัน สองพันสิบสี่ คือเอ่อศิลปินเนี่ย ได้นำเรือประมงจากบ้านเกิดตัวเองเอา sculpture ของ สัตว์สัตว์ป่าสัตว์ทะเลทรายสัตว์ ทั่วไปเนี่ย มาจัดวางให้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตาย แล้วก็เอาเรือลำนี้ล่องไปตามลงไป ลงที่แม่น้ำเอ่อเรียกว่าเฉียนโจวนะคะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นใน บ้านเกิดของเขาก็คือปี สองพันสิบสาม ก็คือปีก่อนมีสัตว์ กลุ่มหมูตายหมูเป็นตายไป หนึ่งหมื่นหกพัน ตัว เพราะอากาศเป็นพิษ ศิลปินท่านนี้ก็เลยทำงานนี้ขึ้นมานะคะเพื่อ เพื่อง่ายๆก็คือเป็น เป็นเป็นการเหมือนประณามไปเลย มาถึง เรียกว่าข้อคิดที่สองอันนี้เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาว่า ศิลปินนั้นน่าเชื่อถือกว่านักการเมืองหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปเดินแบบ ทำงาน field ออก field ไปเก็บข้อมูลแต่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มมันเดียวกันที่สามารถเป็นกระบอกเสียงได้พอ ข้อมูล เหล่านี้ได้นำมา เหมือน นำมาถูกสื่อสารในอีกแบบหนึ่ง ที่มันให้น้ำหนักอีกแบบหนึ่งผ่าน สีสัน ผ่าน แสงธรรมชาติผ่านฟอร์มอื่นๆเนี่ย มัน สามารถเปลี่ยนความคิดของคนได้ไหม เปลี่ยนน้ำหนักของของความเป็น urgency มันได้ไหม อันนี้คุณแอกเนสดีนนะคะเขาเป็นศิลปินของยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นหนึ่งในศิลปินหญิงของกลุ่ม Ecofeminism เขาทำงานในเชิง intervention คุณแอกเนสนี่เก๋มาก มันมี พื้นที่ว่างที่หนึ่งที่นิวยอร์ก แล้วคุณแอกเนสก็ เอาต้นข้าวสาลีไปปลูกบนพื้นที่นี้ซึ่งขนาดอยู่ประมาณ แปดพัน ตารางเมตร แล้วมูลค่าของพื้นที่นั้นที่นิวยอร์กเนี่ยในยุค เนี่ยค่ะหนึ่งเก้าแปดสองอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์แล้ว คือ เขาก็เนี่ยค่ะไปปลูกเป็น แป้งสาลีขึ้นมาแน่นอนเขาก็พยายามที่จะพูดถึงหนึ่งก็คือ เขามองว่ามนุษย์เนี่ย จัดวางความสำคัญผิดวิธี ประหลาด แล้วก็แน่นอนเขาก็พยายามที่จะในยุคนั้นด้วย แปดสิบ ก็มีการพูดถึงเรื่อง world hunger เรื่อง การขาดแคลนนะคะของ อาหาร อีกงานหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเป็นงานของคุณชื่อว่า Stacy Levy นะคะเป็นงานจากปี สองพันยี่สิบ เขาได้นำขวดแก้วเนี่ย แปดพันห้าร้อย ใบ แล้วพาอาสากลุ่มอาสาเนี่ยไปตักน้ำจากที่เขาเรียกว่า waterway waterway ของเขาก็คือเหมือนเป็นคลองของบ้านเรานี่แหละเขาได้นำน้ำจาก waterway ต่างๆแล้วก็มาจัดวางให้คล้ายกับเป็นแผนที่ของ waterway ของอันนั้น ของประเทศเขาของเมืองเขาชื่อ Townsend นะคะอันนี้คือเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าในในเมืองของเขาเนี่ยมันมีคลองอยู่เยอะมากมี waterway อยู่เยอะมากแต่แล้วทำไมเราไม่ให้ความสนใจมันเลยเพราะว่า ตัวศิลปินพูดว่า waterway เหล่านี้เหมือนคลองบ้านเราเนี่ยมันเหมือนเป็น เส้นเลือดฝอยเหมือนเป็นแหล่ง เราเลี้ยงของโลกมนุษย์นั้นของเราเลย ที่น้ำที่ได้มาจากฟ้าลงมา ถึงแม่ถึงคลองเหล่านี้ไปถึงแม่น้ำไปถึงทะเล ก็เป็นงานที่พูดถึงว่า ทำไมเราไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ จริงๆแล้วศิลปะกับวิทยาศาสตร์นั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากเป็นพันธมิตรที่เยี่ยมมาก แต่ก็คือในช่วงเรเนซองส์เนาะเป็นการเหมือนมีการแยกมันออกมาแยกเรียกว่าแยกศาสตร์กันออกมา ซึ่งก็ในในโลกปัจจุบันมันก็มีการกลับมา เรียกว่าทำงานด้วยกันแล้ว แล้วก็ถ้าเราคิดกันดีๆทีเนี่ย สมองคนมันมีซ้ายกับขวา สมองซ้ายสมองขวาสมอง ครีเอทีฟสมองศิลปะ สมองคิดเรื่อง logic สมอง scientific คือมันมันมันจริงๆแล้วทั้งสองมันทำให้เป็นมนุษย์ที่สมดุลได้ อันนี้เป็นงาน เป็นเรียกว่าเป็น intervention แบบหนึ่งนะคะ ของคุณโทมัสซาริเซโน งานที่ชื่อว่า Aerocene จากปี สองพันสิบห้า เป็นเขาเรียกอันนี้ว่าเป็นประติมากรรมเป็น sculpture เป็น floating sculpture และเป็น floating sculpture อันเดียวที่สามารถมีผู้โดยสารเข้าไปนั่งได้ โดยที่ไม่ใช้พลังงานอะไรเลย ไม่ใช้พลังงานทาง fossil fuel ไม่มี solar panel ไม่ เช่นอะไรทั้งนั้น เป็น floating sculpture ที่ผู้โดยสารไปนั่งได้โดยใช้อากาศอย่างเดียว เขาเลยถือตัวเองว่าเป็น เหมือนเป็นเที่ยวบินเที่ยวเดียวในโลก ที่สามารถเรียกว่าพาผู้โดยสารเดินทางไปได้ เอ่อ Aerocene นี่เป็นโปรเจกต์เป็นเหมือนเป็นแพลตฟอร์มด้วยค่ะ ทั้งทำงาน ศิลปะประติมากรรม แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม แลกเปลี่ยนแชร์ความรู้ งานนี้เป็นงานภาพถ่ายของ คอนเทรัสเดโซล่าเขาเป็นเรียกว่าเป็น photographer กับเรียกว่าเป็น adventure ด้วยเพราะว่าตัวเขาเองเขาจะเดินทางไปทุกที่เพื่อที่จะถ่ายรูปสิ่งเหล่านี้ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นนักเก็บ water form คือเขาจะถ่ายรูปฟอร์มของน้ำเนาะหรือรูปทรงของน้ำ อันนี้เขาก็ถ่ายที่พาทาโกเนียประเทศชิลี เขาบอกว่า iceberg อันนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วจริงๆแล้ว ใหญ่กว่าอีก สองพัน เมตร แล้ว เขาเชื่อว่ารูปถ่ายของเขาทั้งหมดเนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นการ ประณามมนุษย์ให้ว่า ทำไมไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เลย สุดท้ายก็ อย่างที่พี่ฝนได้พูดไปเนาะว่าคือศิลปะเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่ จะสามารถ ให้คำตอบในเชิงแบบถาวรได้ แน่นอนมันการเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนความคิดมันไม่ได้เกิดขึ้นในจังหวะเดียว แต่ว่า ไอ้ความที่ศิลปะนั้นเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจได้ แล้วแรงจูงใจนั้นเนี่ย เรียกว่ามันสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราเห็นงานศิลปะ เวลาเรามอง สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ตัวคิมคิดว่ามันสำคัญ นั่นคือการประเมินข้อมูลที่เรากำลัง ศึกษาอยู่ ช่วงหนึ่งที่เรากำลังประเมินข้อมูลเนี้ยกำลังดูว่าสิ่งที่เรากำลังมองเห็นคืออะไร สำคัญเท่าไหร่ เราควร มี reaction แบบ emotional และ physical อย่างไร ช่วงนี้มันจะ เรียกว่าพาไปสู่การพัฒนาอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นการ โต้ตอบกับความรู้ของเรา แล้วการที่มันนำไปสู่ความรู้สึกแปลกใหม่ เพราะว่าพอเราต้องประเมินข้อมูลที่เราเหมือนไม่เคย ได้ทราบมาก่อน หรือไม่เคยเห็นมาก่อน ความแปลกใหม่เนี้ย มันจะพาไปสู่การพัฒนาในความคิด การพัฒนาของตัวเราเอง งานศิลปะ ที่สื่อสารเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นก็คิมเชื่อว่ามันก็ทำงานในแบบนั้นเหมือนกัน เอ่ออันนี้ก็แค่เป็น เรียกว่าเป็น inspiration อย่างหนึ่งสำหรับทุกคนให้ คิดเหมือน Princess Mononoke กันนะคะ ขอบคุณค่ะ